ตอนนี้ แล้วนะจ๊ะ
โอเคเข้าประตูเมืองเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงตัวเมืองนครพนมแล้วนะจ๊ะ และแล้ว เราก็จะ พุ่งตรงไปที่ ถนนเลียบ ฝั่งแม่น้ำโขง แล้วก็จะไปกินข้าวที่นั่นนะครับ ท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศทางเข้าตัวจังหวัด นครพนมนะครับ ที่ท่านเห็นนี่คือ เขตตัวทางเข้า